เดี๋ยวเห็นบอกว่าจะเมาส์พี่ชายในกองละคร
ใช่ครับ
นะฮะอ่ะเริ่มตรงไหนก่อนดีครับ
เริ่มจากพี่โกเลยฮะ
ไม่ต้องยังเหลือข้างล่างอีกสองคนอ่ะเดี๋ยวสองคนก่อนอ่ะซันเล่นเป็นอะไรยังไงในเรื่อง เดี๋ยวจะหลับซะก่อนดึกแล้วอ่ะ
ครับก็ซันครับธนพลนิยมสกุลรับบทเป็นเตชินครับผม
เป็นตัวยังไงในเรื่อง
ก็ ในเรื่องเนี่ยผมจะอยู่กันเป็นแก๊ง3คนกับณนนท์กับ ใช่ครับสถา
ถ่ายไปนานแล้วถ่ายไปนานแล้ว
สถา เป็นอยู่ในกลุ่มกับสถากับณนนท์ครับเป็นเพื่อนสนิทกันตัวก็จะนิ่งๆไม่ค่อยพูดครับดูเหมือนไม่ค่อยสนใจอะไรแต่ก็จะคอยเก็บรายละเอียดหลายๆอย่างครับ
ครับ อ่า อืม
แล้วก็เป็นเด็กติดเกม
ครับ
จะเล่นเกมตลอดเวลาเลย
ยากไหมสำหรับละครเรื่องแรก
อ๋อไม่ครับไม่ครับ
โอ้
เพราะว่าเล่นแต่เกมอย่างเดียวเลยครับ
ในเรื่องใช่ไหม
ชีวิตจริงก็ด้วยครับ
ก็คือจริงๆแล้วทุกวันนี้แสดงว่าทุกคนที่เล่นเนี่ย เป็นตัวของตัวเองอยู่
อ๋อครับผมใช่
แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งไปเล่นเรื่องหน้าที่มันต้องพลิก character จริงๆเนี่ยซันคิดว่าซันจะทำได้ไหม
ซันคิดว่าซันทำได้ครับ
นะเด็กปั้น
ครับ
สนใจเอาเบอร์พี่ไปแล้วเดี๋ยวพี่มาปั้นต่ออ่ะคนต่อไปเนาะ
นะครับสำหรับบอสก็ในเรื่อง My Boy เนี่ยเล่นเป็นชาติเป็นตัวร้ายครับผมเป็นคนที่แบบว่าคอยสร้างความร้าวฉานให้คนอื่นนะครับ คอยให้เขาแบบให้เขาแตกกันอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็แบบว่ามองดูความสำเร็จที่เราทำได้เลยครับแต่ว่าจริงชีวิตจริงเป็นคนดีนะครับเป็นคนดี
อืม อ่า
ชีวิตจริงเป็นคน
เน้นเป็นคนดี
ครับ
พี่หนุ่ม ในเจอนักแสดงใหม่ๆเนี่ย
ครับ
เวลาเยอะๆแล้วโอเค จับเข้ามารวมกลุ่มเนี่ย สิ่งใดที่คิดว่าหนักใจมากๆตอนช่วงแรกๆอะครับในการทำงานเรื่องนี้
จริงๆเนี่ย เอางี้ผมโชคดีอย่างหนึ่ง
ครับ
ว่าที่เรื่องนี้เนี่ยนักแสดงถึงจะใหม่
ครับ
แต่ทุกคนมีความตั้งใจสูงมาก
อืม
ทุกคนนะครับความสามารถโอเคแหละ ชั่วโมงบินมันไม่เท่ากันอยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่
ครับ
จริงๆชั่วโมงบินเนี่ยไม่เท่ากันแต่ถ้าความตั้งใจสูงเนี่ยทุกอย่างมันผ่านไปได้อยู่แล้ว
ครับ
อ่ะฮะทีนี้เนี่ยถามว่าหนักใจไหมช่วงแรกอะหนักใจ
ครับ
เพราะว่ามากันแบบ โล่งทุกอย่างแบบ ไม่มีอะไรข้างในเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามใส่พยายามเสริมไปเรื่อยๆจนถึงวันจริงทุกอย่างมันก็เลยค่อนข้างประสบความสำเร็จในเรื่องของการออกกอง
ฮะ ครับ ครับผม
อ่ะฮะต้องชมน้องๆด้วยตรงนี้ครับ
ครับ ครับ ทีนี้ในเรื่องนี้ตั้งแต่ดูตัวอย่างมา love scene ดุเดือดมาก
ครับ
ตั้งแต่ตอนแรกมีการ ที่แบบนายเอกกับนักแสดงอีกคนนึง
ครับ
คุณปาโกเป็นยังไงบ้างครับทำการบ้านหนักไหมหรือมีการเวิร์กช็อปไหม love scene ฉากเนี้ย
love scene ตอนแรกมีเวิร์กช็อปหนึ่งครั้งครับ
อ่า ครับ
แล้วผู้กำกับเราพี่หนุ่มนะครับ ส่ง ref มาเลยว่าต้องจูบแบบนี้นะ
อืม
พี่อยากได้จูบแบบนี้ จูบแบบดึงดึงปากนะ
เออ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 
อะไรอย่างเงี้ยครับ วันถ่ายจริงครับ แกก็บีบเรียบร้อยแล้วแต่ตอนเล่นถ่ายตอนที่ถ่ายทำอะครับพี่ชายเราก็คุยกับเจ้าเน็ตนะครับที่เล่นคู่กัน
ครับ ครับ
คือตอนแรกก็ต่างคนต่างเกรงใจว่า
อ่า
มันก็ยัง แข็งแข็งอยู่
ครับ
พี่หนุ่มก็มาบีบ
อ่า
แล้วบอกให้เล่นไปเลยเล่นไปเลยแล้วพอพี่หนุ่มเข้ามาบีบมันก็เล่นปล่อยตามแบบเล่นอย่างนั้นไปเลยครับ
ตาม feel เลย
ตาม feel เลยครับ
พอตัดมาแล้วรู้สึกเป็นไงพอใจ
รู้สึกมันดุเดือด
ดุเดือด
<laughs> รู้สึกมันดุเดือดมาก
เพราะว่าตอนแรกปล่อย teaser โอ้โห เรื่องนี้แบบ
ทำไมไม่ใช่ฉัน
เผ็ด ทำไมไม่ใช่ฉันทำไมมันเผ็ดขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้ว เรื่องต่อไป
ครับ
ผลงานนะครับพี่หนุ่มมีอะไรต่อจากนี้ฝากนิดนึงนะครับ
ก็แว่วๆว่าก็เดี๋ยว เราน่าจะมีข่าวดีเรื่องซีรีส์วายเรื่องใหม่กัน
อืม
นะครับก็
อืม
โชคดีที่เรื่องแรกเราเนี่ย ถึงมันจะไม่ ถูกใจเรา ที่สุด
ครับ
แต่ถ้าพูดถึงข้อจำกัดทุกๆอย่างที่เราเจอ
ฮะ
โดยเฉพาะช่วงโควิด
ครับใช่
ครับ
มันไม่น่าเชื่อพวกเราก็คุยกันว่าไม่น่าเชื่อมันจะผ่านมาถึงจนปิดกล้องได้
ใช่
อืม
ผมก็เลยมองว่าโอเคพวกที่ผ่านมามันคือประสบการณ์
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าเรื่องต่อไปเร็วๆนี้
ครับ
จะมีข่าวดีแล้วก็จะดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
ครับ
ครับผม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการถ่ายทำซีรีส์เท่าที่พี่ชายติดตามด้วยในช่วงนั้นเนาะเป็นช่วงที่สถานการณ์โควิดมารุนแรงมากแล้วก็ด้วยสภาพเศรษฐกิจด้วยนะครับองค์ประกอบหลายอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนั่นก็คือความตั้งใจ ของซีรีส์ My Boy คือจริงๆแล้วความถูกใจความไม่ถูกใจเนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลอะเหมือนเราเอาคน
ใช่
ไม่ชอบหนังผีอะแล้วไปดูหนังผีอะเขาก็จะบอกว่าไม่สนุก แต่ถ้าเราคนที่ชอบหนังผีแล้วไปดูหนังผีมันก็จะบอกสนุกมากหรือคนไม่ชอบหนังบู๊
ใช่
ไปดูหนังบู๊เขาก็จะบอกไม่สนุกฉะนั้นการทำอาหารนะครับหรือการทำซีรีส์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบและการเสิร์ฟแต่ละคน ถามพี่หนุ่มในฐานะผู้กำกับนะครับนิดอีกเรื่องนึง
ครับ
มองตลาดซีรีส์วายในบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
เอาจริงๆเนี่ย ก็ตามอยู่เรื่อยๆนะครับตั้งแต่
ครับผม
เปิดมาใหม่ๆซีรีส์วายเรื่องแรกในประเทศไทยที่ผมรู้จัก เดี๋ยวนะ กัปตันเล่นเรื่องอะไรนะ Love Sick
Love Sick
Love Sick Love Sick ถ้า เรื่องนั้นหยวน มีโอกาสได้รู้จักหยวนที่เป็นผู้กำกับด้วยแล้วก็
ครับ
ถ้าเรากำลังพูดถึงเรื่องแรกจนถึงตอนนี้เนี่ยมองว่า มันพัฒนาไปไกลมาก
ครับ
มันแทบจะไกลมันไม่ใช่แค่ซีรีส์วายละตอนนี้
ครับ
มันแทบจะเป็นอุตสาหกรรมส่งออก
อืม
ที่เป็นที่มันสำคัญ ของเมืองไทย
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งเลย
ใช่
นะครับเราจะเห็นว่าหลายๆเรื่องตอนนี้พัฒนาไปไกลมาก
ครับ
แล้วที่สำคัญแฟนๆตลาดซีรีส์วายก็มหาศาลมากๆด้วย
ครับใช่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันแต่อยากให้คุณปาโกนะครับสำหรับใครที่ พอได้ชมเราวันนี้แล้วเอ๊ะอยากจะตามไปดูอยากไปดู My Boy ย้อนหลังหรือเราสามารถติดตามชมได้จากที่ไหนครับ
สำหรับตอนนี้นะครับก็สามารถติดตามชมได้ทางช่องจำดี Channel นะครับหรือว่า
อ่า
search ใน YouTube ได้เลยครับว่า My Boy The Series วุ่นนักรักเสียเลยนะครับตอนนี้มีครบแล้วนะครับ 12 EP ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสามารถดูได้แล้วก็
อืม
สามารถไปคอมเมนต์ให้กำลังใจนักแสดงทุกคนได้นะครับ
แต่พี่เข้าไปดูนะโอ้โหยอดคนดูเป็นล้านอะ
ใช่ครับตอนนี้
แล้วก็คอมเมนต์นะคอมเมนต์นี่เป็นต่างประเทศทั้งนั้นเลย
ใช่ครับคือพอ
มีแนวโน้มที่จะไปแบบ โกอินเตอร์กันบ้างไหมที่แบบ ไปออกตลาดไปโชว์ตัวไปอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็มีแนวโน้มนะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดต่างประเทศอย่างเช่นฟิลิปปินส์นักแสดงส่วนใหญ่ในเรื่องนี้จะมีฐานแฟนคลับอยู่ที่ฟิลิปปินส์
ครับ อ่า ครับ
ในโซนเอเชียเราอะครับฟิลิปปินส์ลาว
ครับ
อินโดนะครับแล้วก็ทางยุโรปก็จะเป็นพวกบราซิลอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็มี
อืม
plan ว่าอาจจะใช้คำว่าอาจจะนะครับถ้าสถานการณ์โควิดมันยังดีอยู่ดีขึ้นเรื่อยๆ
อ่าครับ ครับ
ก็จะมีงานเดินพรมแดงที่ประเทศฟิลิปปินส์ครับถ้า
อืม
อืม
ไม่มีอะไรผิดพลาดทาง My Boy ก็น่าจะมีโอกาสได้ไปร่วมงานที่นั่นครับ
ใช่ครับผม
ครับผม
อ่ะคุณบอย ยังไงบ้างครับ
ครับก็ อยากจะ
ฝาก
บอกว่าขอขอบคุณนะครับทุกๆยอดวิวขอบคุณทุกๆการเปิดใจเข้ามาดูพวกเราแล้วก็เปิดใจว่า
อ่า
ลุงทำไมถึงต้องเป็นลุงทำไมคู่รักอย่างเราครับอาจารย์กับนักศึกษาเนี่ย มันมองให้เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณจริงๆการดูจนจบตั้งแต่ EP 1จนถึง EP สุดท้ายแล้วก็ทุก Subscribe นะครับทางจำดี Channel ของเราแบบดีใจมาก เชื่อไหมว่า เจ้าของค่ายของเรา
อ่า
นั่งดูการกระดิกทุกทุก ทุกทุกหนึ่งไลค์ทุกหนึ่งคอมเมนต์ อ่านหมดนะครับแต่อย่างที่พี่ชายบอกแหละว่ามันก็มีทั้งคำติชมเราทุกคนนะครับพร้อมที่จะนำทุกคำติชมนะครับไปพัฒนาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขในเรื่องต่อๆไปแล้วก็สัญญาว่าจะผลิตทุกๆอย่างออกมาให้ดีที่สุดต่อๆไปครับ
อ่า ก็แล้วที่ติดตามมาก็จะมีเจอแฟนคลับบ่อยมากแล้วก็แฟนคลับให้การต้อนรับ ก็มีกลุ่มนะ มีบ้านอะไรยังไงกันบ้างเออฝากได้
ตื่นเต้นมากเอาของมาก่อนกันเลย
เออ
บ้านบอยชื่อบ้านสเนลบอยนะครับบ้านน้อยๆแต่ก็น่ารักดีครับ
อ่า อ่ะคนต่อไปฝากบ้านกันเลยครับ
บ้านของโกนะครับชื่อบ้านชานมนะครับบ้านชานมไข่มุกนะครับเพราะว่าชอบกินชานมไข่มุก
อืม
สามารถเข้ามาเป็นด้อมมาอยู่บ้านเดียวโกได้เลยนะครับ
ครับผม
ส่วนบ้านของผมนะครับก็คือช็อกโกแลตของไอ้เต้าอ้วนครับผม <laughs> เพราะว่า
ทำไมอ่ะว่าพี่ทำไม
หมายถึงผมหมายถึงผมหมายถึงผม
อ๋อ
โอเคครับ
อ่ะ
ครับผมส่วนของผมนะครับเป็นชื่อดอมว่าอึนมึนซันครับ
อะไรนะ
อึนมึนซันครับ
จาก character เลยอึนแล้วก็มึนแล้วก็ซันโอเค
ใช่ครับ
อ่ะก็ต่อไป
ครับผมสำหรับบ้านผมก็จะเป็นชื่อเล่นกับชื่อจริงเลยครับว่าบอสสิปภาสครับผม
อะไรน้องคนนู้นล่ะครับฝากอะไรไหม
ยังครับยังครับ
แล้วนะครับวันนี้นะครับก็บอกเวลาพอได้คุยกันสนุกสนานในเวลาจะผ่านไปอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับและวันนี้นะครับทาง MAYA IDOL ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานนักแสดงผู้กำกับแล้วก็ผู้จัดนะครับซึ่งมานั่งอยู่ข้างๆนะครับพี่นุชของเราแล้วก็ลุงคมด้วย
<laughs> ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ยังให้น้องๆนะครับมาร่วมจัดรายการนะครับไม่ว่าจะเป็น น้องน็อตน้องไม้นะครับและอนาคตก็ไม่แน่อาจจะเป็นคุณบอยคุณปาโกพูดเก่งๆเนี่ยอยากหาคนมาช่วยมากเลยฉันจะได้พูดน้อยลงหน่อย
ครับ อืม
คือ ยินดีเลยคือเป็นพี่ใหญ่อยู่คนเดียวแกแล้วก็โอกาสเราก็ต้องให้น้องๆวันหนึ่งเราเปิดโอกาสเด็กๆรุ่นใหม่ก็จะได้เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับและนี่ก็คือซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งของประเทศไทยของบ้านเราที่สร้างชื่อเสียงในบ้านเราอาจจะไม่เป็นที่ถูกตาต้องใจไปบ้างก็ตามแต่ต่างประเทศให้การต้อนรับเป็นอย่างดียังไงก็ฝาก
ครับ
My Boy The Series ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยคร
ครับผม ขอบคุณนะครั
บั
บขอบคุณครับ
นะครับและเวลาก็หมดลงแล้วนะครับคุณโจเซฟ
ครับผมพบกับรายการ MAYA IDOL นะครับทุกวันพฤหัสและวันศุกร์2 ทุ่มโดยประมาณนะครับสำหรับวันนี้ผมโจเซฟครับ
พี่ชัยแฮกครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ